สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พีรพลครับ
และวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ChampJudPai ค่ะ เที่ยงตรงนะคะ ทางช่อง 13 เปิดเจอกันได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้แน่นอนฮะเรื่องราวเข้มข้น
ค่ะ
หลากหลายวงการ ไอทีกินฟรีคุณผู้ชมวันนี้ข่าวใหญ่นะ
ค่ะ
เคยมีโค้ชกีฬาคนไหนดังกว่าโค้ชซิโก้ไหม
โค้ชชยงซกไง
ทำไม
วงการเทควันโดเขาดัง
อ๋อ
ดังดังกับวงการเทควันโดแต่ถ้าเกิดฟุตบอลน่ะไม่น่าจะมีใครสู้
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับหลังจากที่โค้ชซิโก้พานักเตะทีมชาติไทยคว้าแชมป์แห่งทวีปอาเซียนหรือว่าเรียกกันว่าอาเซียนคัพ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมาพร้อมกับข่าว ใหญ่ ว่าปีหน้า โค้ชทีมชาติไทยอาจจะไม่ใช่โค้ชซิโก้
อาจจะเปลี่ยนเพราะหมดสัญญาด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นไปได้ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับว่า เพราะอะไรผมถึงพูดแบบนี้ แล้วที่น่าตกใจก็คือ
ค่ะ
การทำบทสำรวจหรือว่าโพล
ค่ะ
ว่าประชาชนในโลกออนไลน์คิดว่า อยากเห็นโค้ชซิโก้ได้รับการต่อสัญญาหรืออยากจะเปลี่ยน บริการ
คนใหม่
ของโค้ชคนใหม่ ตัวเลขที่ออกมาผมเห็นเมื่อกี้ผมตกใจมาก แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยววันนี้ติดตามดู
ค่ะ
ส่วนช่วงของคุณน่ะ
ค่ะ ช่วงของวิวนะคะก็สเต็กเนี่ยพูดถึงว่ามีหลายประเทศนะคะที่เขามีเนี่ยสเต็กก็เป็นพวกสเต็กเนื้อใช่ไหมพี่แชมป์อย่างเช่นประเทศอะไรบ้างไล่มาเริ่มจาก
อเมริกามันมีสเต็กอาร์เจนตินา
มันมี
สเต็กอเมริกา
ธรรมดาแล้วอะไรอีก
หรือว่าสเต็กฝรั่งเศสที่จะมีซอสเขียวๆอะซอสที่ทำจากเนย
มี อ๋อ
อันนั้นกินแล้วอร่อยมากแล้วอ้วนมากด้วย
ใช่น้ำมันเยอะ
วันนี้คุณจะพาไปอะไร
วันนี้วิจะพามาร้านนี้ค่ะชื่อว่าสเต็กลาว
อ๋อเสิร์ฟพร้อมส้มตำเนี่ย
กลืนน้ำลายเลย <laughs> จะบอกว่าร้านนี้อร่อยจริงๆ
ครับ
แค่ชื่อร้านเนี่ยคำว่าลาวหรือว่าอีสานเนี่ยคนคิดว่าต้องมีแต่อาหารอีสานแล้วแบบร้านต้องแบบไม่น่านั่งแน่เลยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อยู่ในเหมือนนั่งอยู่ในเพลิงอะไรเงี้ย
ร้านนี้พูดได้เลยว่าสะดวกสบายร้านสะอาดมีทั้งอาหารภาคกลาง
ครับ
ภาคใต้ อีสาน รวมหมดเลยและยังมีเบเกอรี่ขนมหวานที่อร่อยเจ้าของร้านทำเองและเป็นนักกีฬาทีมชาติอีกด้วย
เวอร์บ้าไม่เชื่อ
จริงๆทำขนมอร่อยมากติดใจเลยใช่ต้องไปบ่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดไปแล้วคุณผู้ชมก็ต้องมีความสุขด้วยเดี๋ยวเรามีแจก
แล้ว
gift voucher ให้ไปทานร้านนี้ฟรีๆด้วยค่ะ
นะฮะ ร้านนี้เรามีอีกทีเด็ดหนึ่งที่ผมว่าดีมากสำหรับน้องๆเยาวชนแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวบอกอันนี้เป็นไฮไลท์ของร้านเลย
ค่ะ
นะเกี่ยวกับการ drink อ่ะ
ใช่ ถือว่าเป็นข้อดีของร้านนี้ด้วยค่ะและในเบรกนี้เบรกที่หนึ่งมีเรื่องอะไรคะ
มีเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลคือผมไม่เคยคิดว่าประเทศไทยจะมีวันนี้นะ โดยเฉพาะปัญหาที่เราได้เห็นกันใครที่ดูฟุตบอลจะรู้ว่าประเทศไทยได้เป็นแชมป์
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้เรื่องที่พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งคือเรื่องอะไรวิว
พาดหัวข่าวนั้นก็เรื่องที่แบบจุดพลุไงพี่
จุดพลุนะครับ
ใช่ไหมเขาเรียกว่าพลุเนาะ
และอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับอ่านให้ถูกต้องต้องอ่านว่าพลุ
ไฟอ่ะ
flare นะครับไม่ใช่พลุแฟร์ คือแฟร์มันแปลว่ายุติธรรม
อืมออกเสียงอย่าง ค่ะคนละอย่างกัน
แต่ flare แปลว่าไฟ
แฟแหละ
เข้าใจไหม
เข้าใจ ค่ะอาจารย์
ฉะนั้นเนี่ยผมคือผมบอกว่าประเทศไทยจะไปไกลกว่านี้
อืม
ถ้าเรา ก๊อปสิ่งที่ดีของเมืองนอก
อืม
ไปเมืองนอกผมอิจฉามากคือมันจะมีทางด่วนลงสนามกีฬารถไฟฟ้าลงตรงสถานีกีฬามันจะเข้าไปได้เลย
สะดวก ใช่ แล้วเขาระบายรถดีมากถ้าเกิดอยู่ในสนามก็ระบายออกไวมากคือรถไม่ติดในสนามแน่นอนอะเวลาจบเกม
ถูกต้องอันนี้ต้องชมว่าแฟนกีฬาไทยเป็นแฟนกีฬาที่อดทนที่สุดในโลก
ใช่
เพราะเวลา ออกจากสนามไม่ว่าจะเป็นสนามศุภหรือว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานตรงถนนรามคำแหงเนี่ยขอโทษนะฮะมันติดมาก
ค่ะ ใช่
รถติดมากผมเคยติดอยู่นั้นชั่วโมงกว่า
แล้วเห็นบางทีนะอัพนะคะสมมติว่าราคาสมมตินั่งไปหน้าปากซอยใช่ไหมคะ20 บาท30 บาทอยู่ดีเพิ่มมาเป็นร้อยนะ
150นะฮะมีแฟนบอล
มีเพื่อนโดนแล้ว
ออกเพื่อนคนแฟนบอลไทยมาบ่นกับผมบอกว่าเหมือนกับปกติเนี่ย20
ใช่ใช่
30พอเกมจบปุ๊บโกงมา150
150ใช่ซึ่งไม่ไกลเลย
แย่จริงและอีกหนึ่งสิ่งคืออันนี้เอามาพูดสะท้อนอยากจะให้แก้กันไม่งั้นสงสารพี่น้องชาวไทย
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมีปัญหาแบบนี้นะครับประเทศไทยเราชอบไปเลียนแบบสิ่งไม่ดีจากเมืองนอกไอ้ทางด่วนที่ผมพูดถึงควรจะมีมันก็ไม่มี
อืม อืม
ส่วนไอ้สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือ ผมเสียใจมากเลยคือเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ย ผมและคุณวิวถูกสโมสรยูเวนตุสทีมเบอร์หนึ่งของอิตาลีเชิญไปดูเกมนัดพิเศษที่สนาม
โอ้โหพี่แชมป์เนี่ยเด็ดมากนะ
คือศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป
ค่ะ
วันนั้นยูเวนตุสเจอกับทีมดังของตุรกีก็คือทีมกาลาตาสราย
กาลาตาสลายชื่อน่ากลัวนะ
ซึ่งชื่อน่ากลัวแล้วและกาลาตาสรายเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่มีกองเชียร์ที่ hardcore ที่สุดนะครับ
อ๋อ
กองเชียร์พวกนี้คนไทยอ่านว่าอุลตร้า นะครับอุลตร้า
อ๋อ
เหมือนอุลตร้าแมนนะฮะ
อัลตรา
แต่ว่าจริงๆแล้วต้องอ่านให้ถูกอ่านว่า ultra นะครับมันไม่ใช่จริงๆคำว่าอุลตร้าเนี่ยไม่มีมันคือ
อัลตรา
ultra
มันอัลตราซาวด์ไหมคะพี่แชมป์เวลาท้องอันเดียวกันเลยอ๋อ
ถูกต้องก็อ่านถูกแล้ว ไม่ใช่อุลตราซาวด์
อัลตรา อ๋อ
อัลตราซาวด์
ใช่จะได้จำง่ายกว่า
ultra เนี่ยแปลว่ารุนแรงหรือว่าสุดขีด
อืม
นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปในสนามวันนั้นครับว่ากองเชียร์กาลาตาสราย
ค่ะ
ตั้งแต่3ปีที่แล้วเนี่ยเขามีการจุดพลุ flare เนี่ยนะฮะ เป็นยังไง
อืม ใช่
เอาไปดูกันฮะ ยูเว่แห่งอิตาลีมีคิวเปิดบ้านชนกับกาลาตาสรายแชมป์จากตุรกีกองเชียร์ตุรกีมารวมตัวกันนะครับที่จัตุรัสในเมืองตูรินน่าชื่นชมว่าเสียงดังมากดังถึงขนาดผู้บริหารจากยูเว่บอกว่า เราย้ายไปร้านกาแฟห่างๆพวกนี้ดีกว่าเดี๋ยวเขาเห็นว่าเราทำงานให้ยูเว่เห็นป้ายสโมสรบนสูทผมชีวิตอาจโดนทำร้ายน่าชื่นชมนะฮะว่าเสียงกองเชียร์นั้นดังสามัคคีมีพลังมันเสียอย่างเดียวฮะก็คือตะโกนคำหยาบ ผมเชื่อว่าคนที่ดูกีฬาเป็นเนี่ยคือคนที่เชียร์ฝั่งเราดังๆไม่ใช่ด่าทีมคู่แข่งดังๆในเมื่อนักเตะเขาอยู่ในสนามแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงคุณอยู่แล้วเก็บแรงที่จะโห่มาเชียร์ทีมโปรดเราน่าจะเป็นไอเดียที่ดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับเข้ามาในสนามแล้ว รักช่อง 3 ครับ บัตรนี้พิเศษนะฮะเพื่อให้ทางด้านของช่อง 3 ได้เข้าไปในห้องที่เรียกว่าหรูที่สุดใหม่ที่สุดแล้วก็เจ๋งที่สุดฮะจะจัดไป ก่อนเกมจะเริ่มไม่กี่นาทีเริ่มมีบรรยากาศความแตกตื่นในห้อง VIP ฮะมีเสียงฮือมีเสียงปรบมือแสงแฟลชจากกล้องดังอย่างต่อเนื่องมันเกิดอะไรนี่ฮะพาเวล เนดเวดตำนานนักเตะทีมชาติเช็กรีพับลิกเจ้าของตำแหน่งนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกในปี 2003 และปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการของสโมสรมาปรากฏตัวในห้อง VIP ครับเพื่อที่จะมาให้เกียรติจับมือต้อนรับทักทายพิธีกรและนางงามจากช่อง 3 และประเทศไทยเนดเวดก็ได้มอบเสื้อแข่งพร้อมลายเซ็นซุปตาของทีมทุกคนนะครับซึ่งเราก็จะมีเสื้อพร้อมลายเซ็นซุปตาของทีมยูเว่มูลค่าตัวละมากกว่า 50,000 บาทมาแจกแน่นอนติดตามให้ดีมีรางวัลซึ่งเราเองนั้นนะครับก็ได้มอบเสื้อ BEC เทโรแห่งช่อง 3 เป็นของขวัญให้กับนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดอันดับ 28 ของโลกด้วยเนดเวดเนี่ยย้ายจากลาซิโอมายูเว่ในปี 2001 ด้วยค่าตัวเกือบ 1,750 ล้านบาทซึ่งทำให้เขามีค่าตัวสูงกว่าซุปตาชื่อดังอย่างเดวิดเบคแฮมและเวนรูนี่ซะอีกคุณผู้ชมดูสิฮะแม้เนดเวดจะเลิกเล่นบอลไปแล้ว 4 ปีดูจำนวนคนที่มารุมถึงพี่เนดเวดสิฮะแหมดังจริงๆ เกมนัดยูเว่กาลาตาสรายก็จบไปอย่างสุดมันเสมอกันไป 2-2 ครับน่าเสียดายอย่างเดียวเกมนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความรุนแรงที่ทำร้ายภาพลักษณ์ของเกมฟุตบอลคือกองเชียร์ทีมเยือนในชุดส้มเหลืองเนี่ยนะครับแอบพกไฟเข้าไปจุดนี่ฮะนี่ฮะ จะจุดทำไมฮะควันมันก็เข้าหูเข้าตาพวกเดียวกันจะทำร้ายพวกเดียวกันเพื่ออะไรไม่เข้าใจจริงๆที่แย่ยิ่งกว่าคือการแอบพกพลุเข้าไปยิงใส่กองเชียร์เจ้าบ้านตูมตูม โอ้โหก็ทำให้นักกีฬานี่เสียสมาธินะฮะแถมจบเกมยังพยายามจะไปหาเรื่องกองเชียร์เจ้าบ้านแล้วก็มีการทำลายเก้าอี้ที่นั่งอีกที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเพื่อจะโชว์ว่านี่เป็นตัวอย่างที่เลวร้ายไม่ควรเลียนแบบเป็นอย่างยิ่งหากอยากเลียนแบบดูแบบนี้ฮะทั้งทีมเหย้าและทีมเยือนเชียร์กันมันเสียงดังๆ คุณผู้ชมครับทุกคนต่างพูดว่ากีฬาสอนให้คนรู้แพ้รู้ชนะให้อภัยมีน้ำใจเป็นนักกีฬาแต่แล้วทำไมมีบอลต้องมีมวยมีกีฬาต้องมีเรื่อง ในหลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับมันไม่จำเป็นเลยฮะที่ต้องมาแบ่งโซนว่าทีมเหย้านั่งตรงนี้ทีมเยือนนั่งตรงนั้นเพราะประชาชนเขาบรรลุและเขาก็รู้ว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกีฬาไม่ใช่ใครแพ้ไม่ใช่ใครชนะแต่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่แฟนเจ้าบ้านและแฟนทีมเยือนจะเชียร์ใครจะใส่เสื้อสีไหนแต่เรานั่งรวมกันได้เพราะเราทุกคนเป็นเพื่อนร่วมโลกกันครับ
น่ากลัวมากวิวถึงอยู่แต่ในห้องไงพี่เพราะมีของบริการตลอดเวลา
อันนี้เห็นแล้วแย่มาก
แล้วเรื่องของเรื่องคือก่อนที่เราจะเข้าไปสนามเห็นไหมจุดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะ
ครับ
เราเดินไปเราก็เสียวเหมือนกันนะตุ่มตามตุ่มตาม
คือผมคิดว่าคงเป็นคนที่ต้องการความสนใจอ่ะ
อืม ใช
คือผมว่าถ้าเกิดต้องการความสนใจ
่
หรือต้องการสร้างเอกลักษณ์อะครับก็ควรจะเป็นเอกลักษณ์ที่อุ้ยกลุ่มนี้เชียร์ดีเชียร์มัน
สร้างสรรค์เออ
เชียร์สนุกโดยไม่ดื่มเหล้านะคือมันมีกองเชียร์ในยุโรปนะครับที่กำลัง
ค่ะ
แล้วพอแบบมีเด็กทารกเข้ามา เขาเงียบเลย
อ๋อ
ซึ่งโอ้โหโด่งดังไปทั่วโลกคือถ้าคุณต้องการเป็น ได้รับความสนใจหรืออยากจะเป็นประกาศศักดาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ก็ควรจะทำในสิ่งที่สังคมปรบมือให้ว่าโอ้โหกลุ่มอัลตร้าเก็บขยะ
อ่า
กลุ่มอัลตร้าเวลาเห็นเด็กทารก
ค่ะ
เงียบ
เงียบอืม
กลุ่มอัลตร้าเวลาเห็นอาม่าอากงไปช่วยเหลือ
ค่ะ
ไม่ใช่กลุ่มอัลตร้าปิดน่งปิดหน้าเข้าไปจุดพลุ นะฮะ
อืมน่ากลัวนั้น
ซึ่ งไม่ดีเลยเพราะว่าหลังจากเกมที่ไทยชนะอินโด 2-0 เนี่ย
ค่ะ
ไอการจุดพลุ flare ที่กลายเป็นข่าวเนี่ยมันมีข้อเสียมากนะครับคือข้อเสียไม่ใช่เฉพาะ มันดูแล้วมันเหมือนกับบรรยากาศไม่ค่อยน่าเข้าสนามกีฬาเท่าไหร่
ใช่แล้วเวลาจุดนี่คือมีควันขโมงโฉงเฉงไปหมดเลยใช่ควันนะคะก็จะทำลายระบบหายใจทำให้เกิดมะเร็งด้วยค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อปอดของเราอืม
แล้วควันมันไม่ดียังไง ฉะนั้นก็อยากจะขอย้ำอีกครั้งผมพูดตั้งแต่หลายโชว์แล้วผมพูดว่าโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนไทยเนี่ยสอนหนัก นะครับแต่ว่าสอนในสิ่งที่หนักแต่เด็กไม่เคยได้เอาไปใช้ในชีวิตจริงคือสอนอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ อืม
นะฮะจริงๆควรจะสอนถ้าเกิดจะสอนวิชานี้นะฮะแฟนบอลที่เจ๋งจริงๆ
ค่ะ
เชียร์กีฬาที่เจ๋งจริงๆเนี่ยนิยามของการเชียร์กีฬาที่เจ๋งจริงๆก็คือเชียร์ดังเชียร์มันไม่ไปรบกวนคนอื่น จบเกมลืมสงครามสร้างมิตรภาพ
อืม ค่ะ
ง่ายๆโดนๆคือจริงๆเชียร์กีฬามันไม่มีอะไรมากมายนะครับคือโห่ก็โห่ได้โห่แบบฮูย
จริง ก็คือจบ
แล้วก็เชียร์ทีมตัวเอง
อย่าไปจุดอะไรใช่
หรือว่าจริงๆเนี่ยคุณโห่ไปเขาก็ไม่ได้ยินอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยเก็บแรงไว้เชียร์พวกเราดังๆดีกว่า
ดีกว่าอืม
ผมพูดเสมอว่าคนที่เชียร์กีฬาเป็นเนี่ย คือคนที่สามารถไปนั่งตรงไหนในสนามก็ได้ผมพูด ครั้งนี้และจะพูดต่อไปว่าชัยชนะของเกมกีฬาไม่ใช่ทีมไหนชนะ
ค่ะ
แต่ชัยชนะของกีฬาก็คือแฟนบอลที่ใส่เสื้อคนละสีสามารถนั่งด้วยกันแล้วไม่มีปัญหาได้
อ๋อตอนนี้มีไหม
มี
แต่ยังหาไม่ค่อยเจอนะ
ฟุตบอลไม่สามารถนั่งเขาต้องแบ่งเลยว่าโซนเหย้าโซนเยือนเป็นยังไง ผมบอกว่าประเทศที่ดูกีฬาเจ๋งมากๆอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย
เออ
คุณจะเป็นเชียร์ตรงไหนคุณสามารถนั่งคุณนั่งมัวแล้วคุณเฮเนี่ย
ก็นั่งได้ทั้งหมด
คนข้างๆก็ไม่ได้บอกว่าอ้าวเชียร์ตรงข้ามเหนียวเลยคือถ้าเป็นฟุตบอล
คนละทีม อ๋อ
อันนั้นจะหันอ้าวเชียร์หา ตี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 เนี่ยอย่างนี้เลยนะ
เรามานั่งตรงนี้ทำไมใช่ไหม
แต่ที่อเมริกาคือกีฬามันเป็นแค่เกมครับมันคือเกมกีฬา
อ๋อ อืม ใช่ใช่
ฉะนั้นคนที่บอกว่ากีฬามันเป็นยิ่งกว่าชีวิตกีฬามันเป็นโน่นเป็นนี่ผมคิดว่า ก็คงดูเป็นแต่อาจจะยังดูไม่บรรลุนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้
อืม
ควรจะดูครับเพราะสุดท้ายแล้ว it's just a game
ค่ะ
มันคือเกม
พอจบเกมก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า
จบเกมต้องเป็นเพื่อนกันไม่ใช่ว่า
อืม
ดูกีฬาสนุกต้องดื่มเหล้าดูกีฬาสนุกต้องหัวรุนแรงดูกีฬาสนุกจะต้อง
จุดพลุ
จุดพลุอันนั้นผมว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับกีฬาเลย นะครับ
อันตรายด้วย
อันตรายด้วย
อืมใช่แล้ว
ก็ขอให้หยุดนะครับเพราะว่า สังคมส่วนใหญ่ไม่ได้มองว่าเท่เลย
ใช
นะครับก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดสังคมส่วนใหญ่มองแล้วไม่เท่แล้วจะทำไป
่ เพื่ออะไรใช่ค่ะ
เพื่ออะไร นะ นี่ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้นะครับแล้วก็ ไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่อิตาลีจะได้มาเห็นในประเทศไทย
อืม
แต่ไม่เป็นไรครับ ปัญหาไม่ไว้ให้แก้เนอะ
ใช่ก็ปรับปรุงกันได้ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนไทยต่อไปนักกีฬาไทยของเราก็ยังมีแรงใจสู้ต่อไปค่ะ
ครับ แค่คนกลุ่มน้อย
ถูกต้องค่ะส่วนช่วงหน้าค่ะกับจัดไปไอที24 ชั่วโมงยังมีสาวสวยรออยู่อีกหนึ่งคนค่ะกับพี่เอิญป่านระพีค่ะ
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Yamaha